ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อแอนิเมชันเรื่องสิทธิการรักษาพยาบาล สวัสดีค่ะทุกคน รู้ไหมคะว่าคนไทยทุกคนมีสิทธิในการรักษาพยาบาลหลายแบบ แต่ละสิทธิก็มีเงื่อนไขและประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองมีสิทธิอะไรบ้าง หรือจะใช้สิทธิเหล่านี้ยังไงให้ถูกต้อง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสิทธิการรักษาพยาบาลต่างๆ ไปพร้อมกันค่ะ จะได้รู้สิทธิของตัวเองและใช้สิทธิให้คุ้มค่า
ต้นมีท่าทีที่กังวลอยู่หน้าบ้าน เมย์เดินมาเห็นจึงเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วง
ต้นเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นหน้าตาเครียดเครียดนั่งถอนหายใจอยู่ตั้งนาน
อืม พอดีน้องป่วย แต่เราไม่แน่ใจว่าจะพาไปรักษายังไง ต้องใช้สิทธิอะไร หรือจะต้องเสียเงินเยอะไหม
อ๋อ เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลไปหรอก คนไทยทุกคนมีสิทธิในการรักษาพยาบาลหลายแบบเลยนะ ต้นรู้หรือยังว่ามีสิทธิการรักษาพยาบาล มีกี่สิทธิ
เออ รู้แค่ว่ามีบัตรทอง แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไง แล้วสิทธิอื่นๆล่ะ
สิทธิการรักษาพยาบาลมีทั้งหมด 6 สิทธิ ได้แก่ สิทธิกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สิทธิรัฐวิสาหกิจ สิทธิเบิกจ่ายตรงกรมบัญชีกลาง สิทธิประกันสังคม สิทธิผู้ประสบภัยจากรถ สิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า สิทธิแรกคือ บัตรทอง หรือหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่มีประกันสุขภาพอื่น ๆ โดยจะครอบคลุมการรักษาทั้งโรคทั่วไป โรคเรื้อรัง และการส่งเสริมสุขภาพ
อ้าว แล้วถ้าใช้สิทธิต้องทำยังไงบ้
ง่ายมาก แค่เอาบัตรประชาชนไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน เวลาป่วยก็ใช้บัตรประชาชนเข้ารับการรักษาได้เลย
าง แล้วถ้าเกิดป่วยหนักล่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนเป็นลมค่า
ถ้าฉุกเฉินบัตรทองให้สิทธิเข้าโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้เลย และคุ้มครองค่าใช้จ่ายใน 72 ชั่วโมงแรกด้วย สิทธิที่ 2 สิทธิหลักประกันสังคม ถ้าทำงานบริษัทและส่งเงินสมทบประกันสังคม ต้นก็มีสิทธิประกันสังคมนะ
แล้วมันครอบคลุมอะไรบ้าง
ครอบคลุมเยอะมาก ทั้งการรักษาโรคทั่วไป โรคเรื้อรัง คลอดบุตร ค่าทันตกรรม หรือแม้แต่การทดแทนรายได้เวลาหยุดงานเพราะป่วยด้วย สิทธิเบิกตรงกรมบัญชีกลาง
แล้วถ้าครอบครัวที่เป็นข้าราชการล่ะครับ
ครอบครัวที่เป็นข้าราชการมีสิทธิพิเศษเลยล่ะ
ดูสิ ฝันกันใหญ่เลย
ใช้สิทธิได้ทั้งตัวเองพ่อแม่คู่สมรสแต่ลูกไม่เกิน
เราต้องตั้งชื่อแล้ว
จะให้ตั้งชื่อทั้งหมดตอนนี้เลยเหรอ
3 คน เบิกได้หมด ตั้งแต่ค่ารักษาพยาบาล ค่ายา ค่าห้องพัก และยังเบิกค่าตรวจสุขภาพประจำปีได้ด้วยนะ แต่ถ้าเข้าโรงพยาบาลเอกชน อาจต้องจ่ายก่อนแล้วมาเบิกคืนทีหลัง สิทธิผู้ประสบภัยจากรถ
โอ้ย ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่ต้องเสียเงินเยอะเลยใช่ไหมเนี่ยย
ไม่ต้องห่วง ทุกคนมีสิทธิ พระราชบัญญัติ ผู้ประสบภัยจากรถช่วยจ่ายค่ารักษาเบื้องต้นสูงสุด 30,000 บาท และถ้าเสียชีวิตก็จะได้รับเงินชดเชยสูงสุดถึง
Oh my god.
500,000 บาท
แล้วต้องทำยังไงบ้างครับ
แค่คุณแจ้งบริษัทประกัน หรือยื่นเรื่องผ่านโรงพยาบาลที่รักษาได้เลย ต่อไปคือสิทธิพนักงานส่วนท้องถิ่น ถ้าทำงานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้นจะได้รับสิทธิคล้ายข้าราชการเลย
หมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่าต้นสามารถใช้สิทธิรักษาพยาบาลได้ทั้งตัวเองและครอบครัว ครอบคลุมตั้งแต่ค่ายา ค่าตรวจสุขภาพ ไปจนถึงค่าฟื้นฟูสมรรถภาพด้วย และสุดท้ายคือสิทธิรัฐวิสาหกิจ สิทธิรัฐวิสาหกิจจะคล้ายข้าราชการ แต่บางอย่างดีกว่าอีกนะ เช่น ถ้าต้องรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน กรณีฉุกเฉินจะเบิกค่ารักษาได้ไม่เกิน 3,000 บาท ค่าเตียงวันละ 600 บาท และค่าน้ำเกลือถุงละ 200 บาท
แล้วกรณีผ่าตัดอะครับ
Wow.
ถ้าเป็นกรณีการผ่าตัดที่วางแผนล่วงหน้า รัฐวิสาหกิจบางแห่งมีข้อตกลงกับโรงพยาบาลเอกชนให้เบิกได้ตามเงื่อนไขด้วยนะ
โอ้โห มีหลายสิทธิให้เลือกใช้เลย แบบนี้เราต้องไปตรวจสอบสิทธิของตัวเองบ้างแล้ว
ใช่เลย รู้สิทธิของตัวเองจะได้ใช้ให้คุ้มค่า
ขอบคุณมากเมย์ที่อธิบายให้ฟัง
ด้วยความยินดีจ้า อย่าลืมบอกคนอื่นด้วยนะ ว่าทุกคนมีสิทธิในการรักษาพยาบาล สุดท้ายนี้ สิทธิในการรักษาพยาบาลเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับอย่างเท่าเทียม การรู้สิทธิของตัวเองไม่ใช่แค่การปกป้องสุขภาพ แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์อย่างถูกต้องและเหมาะสม ขอให้ทุกคนไม่ลังเลที่จะสอบถามข้อมูลและใช้สิทธิของตนเอง เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก